เขาก็สามารถที่จะ กำหนดได้เขาจะนอนซ้ำไหน ก่อนมันก็นี่มันก็ ข้างในนี่กว่าข้างในก็มีแตะเตาก็เริ่มหลายละ เตานี่หยัง จังซั่น ความที่นอนแล้ว ไอ้นี่มันยังเหี่ยมอยู่ที่เขา สั่งเขามาหลายอยู่
อืม
เกษตรกรช่วงนี้มันบ่มีรายได้ตั้งแต่25
อืม
นั่นนี่ก็เริ่ม เอาหน่อไม้มีสั่งหน่อไม้มาหลายเจ้าอยู่ เขาสั่งมาสั่งตอนมา
ค่ะให้มันไฟแห้งก็สิได้หม้อก็สิได้น้ำไม้สุกง่ายๆแล้ว วิธีดังกับวิธีจุไฟวิธี โฮมแก้ว เมื่อคนสิมากกัน
มันเรื่อง
เด้อเฮ็ดงามๆก่อน เพราะว่า กิน หน่อไม้
มาวันนี้
เอา กัน เห็ดข่อยบ่ได้ กัน
ดูถุย
คนขโมงโขงเขง คนขโมงโขงเขง
หัวก่อนแล้วหัวดึง
แกะหัวแล้วก็ดึงปื้ด
เออใช่
ขนาดนี้พอไหมคะ
พอแค่นั้น
เหลือเดียว แม่ผ่านไปก่อนหนูจะ ยังไม่แน่นหรอก
เก็บเข้าผมนะ เดี๋ยวแก่ร้านมันมา
แตงมันก็บ่ใช่หรอกมันใส่ก็ได้
โอ้ได้หัวหน้ามาเข้ากล้องน้ำแต่เนาะบัดนี้เนาะดังเพิ่นเนาะบัดนี้ในสวน
ผู้สำนักงานเกษตรอำเภอเทพ
ให้หัวหน้าฟองมานั่งฟอง
คือ มองว่าหน่อไม้เนาะ มันก็เป็นพืชทางเลือกที่สร้างรายได้ให้กับ เฮาได้คือกันก็เลย ลองเอามาปลูกเบิ่งพอมาปลูกเบิ่งแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือตลาดมันอยู่ใกล้ ในการเข้าตลาดอยู่ใกล้ตลาดอยู่แค่บ้านหัวสะพานเองมีโรงอัดหลายโรง ผมเลยมองว่าเขายังกล้าสานโรงอัดเขาสิบ่กล้าปลูกลองเบิ่งบอกก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่ง ปลูกครั้งแรกก็ประมาณจัก2ไร่นี่ล่ะนะครับ2ไร่ปรากฏว่ามันก็ตอบโจทย์ดีเนาะมันก็ได้เป็นรายได้พอสมควร ก็เลย ขยายออก เรื่อยๆนะครับขยายออกเรื่อยๆจนกระทั่งถึงทุกมื้อนี้ล่ะ
ครับแล้วสรุปเฉลี่ยแล้วรายได้ต่อเดือนหรือว่าต่อครั้งเนี่ย ประมาณเท่าใดครับ
ก็หน่อไม้มันจะเริ่มออก ตั้งแต่เดือนพฤษภาเนาะเริ่มหักขายมาเรื่อยนะครับเริ่มหักขายมาเรื่อยก็ไปสิ้นสุดก็คือเฮาเซาเก็บก็คือเดือน30กันยา ไปเซาเก็บเนาะ ก็ระยะการเก็บเกี่ยวมันจะได้เต็มที่ก็คือเดือน สิงหากับกันยาสิงหากับกันยา2เดือนเนี่ยก็จะได้เต็ม เลยนะครับประมาณมื้อหนึ่งก็ บ่ต่ำกว่า250ถึง400โลเนี่ยนะ
หากชาวบ้านเขาต้องการอยากจะปลูกคือกันนี่สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้บ่ครับ
ได้ครับได้ติดต่อมาเลยนะครับเป็น ยินดีสนับสนุนนะครับแนะนำตลอดนะครับเป็นพืชทางเลือกเพราะว่าฤดูฝนเนี่ยเราบ่มีรายได้จากการทำเกษตรส่วนอื่นเนาะ หน่อไม้ก็เป็นพืชทางเลือกที่จะมาสร้างรายได้ให้เราตอนช่วงฤดูฝน นะครับ
อืม
ถึงว่า ช่วงหน่อไม้ป่าออกมันสิเป็น ราคามันสิถูกลงแต่ก็บ่ต่ำกว่า10 15บาทจักเที่ยนะครับแต่เขาเฮ็ดมา
ครับ เฉลี่ยต่อเดือนหรือว่าต่อ1ปีเนี่ยประมาณเท่าไรครับ
ผมตีภาพรวมเลยครับก็ว่า เท่าที่เฮ็ดมาแล้วเนี่ยบ่ต่ำกว่าไร่ละหมื่นนะครับหักค่าอยู่ค่ากินค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยบ่ต่ำกว่าไร่ละหมื่นนะครับ